สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมอีกแล้วครับผม F P S เวอร์ชันนั่งเล่น The Game Hitman Reborn อ่าครับ ก็เป็นการที่รู้ๆกันอยู่นะ เป็นเชิงประหนึ่ง เช่นอย่างว่าเลยนะ ว่าเป็นกึ่งๆข่าวดีปนข่าวร้ายนะ ก็คือว่ายังไงอ่ะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะ ที่เกมจะปิดตัว แต่ไม่ใช่ถาวรนะ มันเป็นการปิดตัวแบบทดลองเล่นนะ ถามว่าจะเกมจะเปิดตัวอีกทีเมื่อไหร่ เรามาดูตรงนี้กันเลยครับ อ่า มันเป็นประกาศ อ่า สิ้นสุดนะ ซี พี ที อ่ะ การทดลองอ่ะนะ แล้วก็เข้าไปดู อ่า มันจะเป็นการแจ้งนะ เห็นไหม อ่า สิ้นสุดก็วันที่เจ็ดมิถุนายนนะ ก็เริ่มเกมอีกทีก็วันที่ยี่สิบแปดนะ มิถุนา ก็ค่อยพบกันอีกนะ เออ มีต่อแน่นอนครับ ไม่ต้องห่วง แต่เราก็มาอำลากันหน่อยนะ เออ มาอำลาตัวละครที่เราได้กันหน่อย เพราะว่ารู้สึกว่าบางคนก็อยากให้รีใช่ไหม บางคนก็บอกว่าไม่ต้องรี เพราะว่าผมไม่ได้เกลือนี่ <laughs> ส่วนตัวผมก็ไม่ได้เกลือนี่นะ เออ ก็ดูสวยงามนะ ผมขาดแค่คนเดียวก็คือคุโดมุคุโร่นะ อืม เป็นอะไรที่ว่า เอ้ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวยังไงก็ค่อยว่ากันอีก แต่พวกนี้ก็หน่วยเสริมก็ยังขาดอยู่เยอะนะ อืม อย่างเช่นพ่อสุนะ เออ ได้มายัง อ๋อ ไม่ใช่ นี่สปาร์ต้า โอเค เอ่อ ก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็มาแจ้งข่าวแค่นี้แหละ แล้วก็ไม่ได้มาสุ่มมาดูด้วยนะ เพราะว่าผมหมดแล้ว ไม่เหลืออะไรแล้ว เออ ก็มานับถอยหลังนะ กล่าวเวลาสามวินาที นั่งนิ่งๆ สวดมนต์ ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวสวดมนต์ ก็นะ นั่งนิ่งๆ ครับ แค่นี้แหละ เออ ส่วนไอ้นี่ใช่ไหม ก็ อืม อีกเจ็ดเควส อ่า ก็ไม่เป็นไร ค่อยมารับ ไม่เยอะแล้ว ทำได้ไปแล้วนี่ เออ มา อ๋อ มันให้ ไอ้ไง สุ่ม สามสิบครั้ง สี่สิบครั้ง อ๋อ โอเค อ่า ฮิบาริ นาย จบ โอเคครับ ล็อกอินเจ็ดวัน ผมเรียบร้อยนะ อืม เป็นการสิ้นสุดการทดลองที่แบบสุดยอดมากเลย รับทั้งหมด ล็อกอิน อ่า ครับ ไม่มีอะไรแล้ว ก็ค่อยเจออีกทีวันที่ ยี่สิบแปด นะ สิ้นเดือน เผื่อไกลก็เก็บตังค์ไว้หน่อย เผื่อจะเปย์หอยนะ <laughs> จะเปย์หอย อ่า ครับ ก็บายบายครับ บายบาย ไม่อยากจากไอดีนี้ไปเลยอ่ะ บายบาย